ครับลำดับต่อไปนะครับท่านอังคณา นีละไพจิตรนะครับท่านมานะมหาสุวีรชัย ท่านนิสิตปนกลิ่น และท่านนิรุตสุทธินนท์นะครับผมขออนุญาตในช่วงนี้ขออนุญาตท่านบุญส่งรองประธานคนที่สองทำหน้าที่ประธานต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านอังคณาครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านประธานอังคณา นีละไพจิตรในฐานะสมาชิกวุฒิสภาค่ะ เอ่อดิฉันต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะที่กรุณาชี้แจงอย่างไรก็ดีดิฉันยังมีคำถามแล้วก็ยังมีข้อกังวลในบางประเด็นที่ดิฉันยังขอต้องการความชัดเจนมากขึ้นนะคะในฐานะของคนทำงานด้านสิทธิมนุษยชนดิฉันยังกังวลในเรื่องของหลักประกันนะคะว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะมีหลักประกันอย่างไรว่าผู้ทรงสิทธิ์ทุกคน จะสามารถเข้าถึงนะคะเงิน หนึ่งหมื่น บาทในโครงการ Digital Wallet นะคะเวลาที่เราพูดถึงผู้ทรงสิทธิ์เนี่ยเราดิฉันหมายถึงคนทุกคนนะคะในในประเทศนี้ ท่านประธานอย่าลืมนะคะว่าเรายังมีคนหลายคนนะคะที่เป็นคนเปราะบางมากเช่นคนไร้บ้านนะคะหลายคนบางทีมีบัตรประชาชนแต่ว่าไม่มีชื่อในทะเบียนราษฎร์ หลายคนทะเบียนราษฎร์อยู่บ้านกลางนะคะกรณีเหล่านี้เขาจะเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างไร อีก กลุ่มหนึ่งนะคะที่ที่ฉันอยากจะพูดถึงแล้วก็ถามไปทางท่านรัฐมนตรีนะคะก็คือกรณีของนักโทษที่อยู่ในเรือนจำนะคะต้องถือว่า บรรดานักโทษต่างๆที่มีอยู่แสนกว่าคนทั่วประเทศเนี่ยค่ะ ก็ถือเป็น ผู้ทรงสิทธิ์เช่นกันนะคะกรณีนักโทษเหล่านี้เขาจะสามารถลงทะเบียนเพื่อให้เข้าถึง เงินดิจิตอลวอลเล็ตได้อย่างไรนะคะทางรัฐบาลได้มีนโยบายอย่างไรนะคะในการที่จะ สามารถที่จะให้เขาได้เข้าถึงเงินก้อนนี้ได้นะคะเราต้องไม่ลืมนะคะว่า บรรดานักโทษเนี่ยนะคะแม้จะถูกจำกัดเสรีภาพแต่ก็เป็นการถูกจำกัดเสรีภาพโดยกฎหมาย แต่อย่างไรก็ดีเขาจะต้องไม่ถูกจำกัดสิทธิในด้านอื่นด้วยนะคะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้นะคะ ในเรื่องที่สองที่เพื่อนสมาชิกหลายคนได้ถามถึงนะคะก็คือ ข้อมูล ที่ประชาชนได้ให้กับรัฐบาลผ่านทางแอปทางรัฐนะคะ ข้อมูลต่างๆเนี่ยท่านรัฐมนตรีได้กรุณาชี้แจงนะคะท่านได้ให้คำมั่นนะคะว่า มันจะไม่มีทางรั่วไหลนะคะท่านให้คำมั่นว่าธนาคารเนี่ยมีหลักประกันนะคะในเรื่องของความปลอดภัย อย่างไรก็ดีท่านรัฐมนตรีก็คงทราบนะคะ ทุกวันนี้ไม่เว้นแต่ละวันจะต้องมีคนที่ ถูกมิจฉาชีพเข้าไปดูดเงิน นะคะซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะจนวันนี้เนี่ยนะคะฉันคิดว่าเรายังไม่รู้เลยว่าใคร หรือบริษัทใดนะคะที่ เป็นคนเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้นะคะ วันนี้นะคะท่านประธานประเทศไทยเองเนี่ยก็มีแผนปฏิบัติการชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน กรณีที่ถ้าหากว่าข้อมูลที่ประชาชนได้ให้ไว้กับรัฐเนี่ยและถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ชอบและส่งผลกระทบต่อประชาชน ดิฉันก็อยากจะเรียนถามว่ากรณีแบบนี้นะคะ รัฐบาลหรือบริษัท นะคะจะรับผิดรับผิดชอบและชดใช้เยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ อีกประการหนึ่งที่ดิฉันเห็นหลายท่านได้พูดถึงนะคะก็เรื่องคือเรื่องของการที่แทนที่จะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะทำไมจึงไม่ไปส่งเสริมในเรื่องของรัฐสวัสดิการต่างๆนะคะท่านรัฐมนตรีอธิบายว่า ในเรื่องอย่างเช่นในเรื่องการศึกษาเนี่ยนะคะท่านบอกว่า เด็กเยาวชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสิทธิในการกู้ กองทุนอะไรต่างๆแต่สิ่งที่ดิฉันและเพื่อนสมาชิกถามเนี่ยไม่ใช่สิทธิในการเข้าถึงเงินกู้ แต่เป็นสิทธิในการเข้าถึงการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งดิฉันคิดว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลควรจะต้องคิดในระยะยาวด้วยนะคะดิฉันเห็นว่าการจัดเก็บภาษีที่เป็นธรรมเนี่ยนะคะ มีความสำคัญอย่างมาก นะคะดิฉันคิดว่าคนที่อยู่ในวัยทำงานทั้งหลายเนี่ยยินดีและเต็มใจ ที่จะเสียภาษีนะคะ เพื่อที่เป็นหลักประกันว่าในวันหนึ่งเมื่อเขาเข้าสู่วัยชรา หรือเมื่อเกิด ทุพพลภาพหรือพิการขึ้นมาเนี่ยรัฐจะได้ดูแลพวกเขาอย่างเต็มที่นะคะฉันคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่รัฐบาลต้องคิดนะคะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยจะได้มีการขึ้นภาษีที่ดินเพราะคิดว่าจะนำมาเป็นนำนำมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายนะคะในการบริหารประเทศ แต่ฉันคิดว่าเราเราเองก็ทราบดีนะคะเดี๋ยวนี้คนที่มีที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยปลูกมะนาวปลูกกล้วยเป็นแถวเลยบางทีก็ปล่อยกล้วยเน่านะคะไม่ได้ปลูกเพื่อที่จะหวังเอาไปกินหรือไป ทำประโยชน์อื่นแต่ปลูกเพื่อที่จะไม่เสียภาษีกรณีแบบนี้ก็เลยทำให้รัฐเนี่ยต้องสูญเสียรายได้ จากภาษีเป็นจำนวนไม่น้อยนะคะ ฉันจึงเห็นว่า ในเรื่องของรัฐสวัสดิการเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะคะซึ่งดิฉันอยากจะฝากท่านท่านรัฐมนตรีไว้เงินก้อนหนึ่งที่ได้มาเนี่ยไม่เท่าไหร่มันก็หมดไปนะคะแต่ฉันอยากจะถามถึงเรื่องของความยั่งยืนสุดท้ายเนี่ยฉันเห็นว่าการที่คนไทยจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้นะคะคงไม่ได้อยู่ที่การได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ความท้าทายของรัฐบาลก็คือคนไทยในฐานะผู้ทรงสิทธิ์ และในฐานะผู้เสียภาษี จะได้รับสวัสดิการและการดูแล อย่างยั่งยืนจากรัฐได้อย่างไรค่ะดิฉันขอขอบพระคุณค่ะ